อาจารย์ทำงานไม่ได้
โดนต้นเลยโบ๊ะ
คราวที่แล้วมันก็มีอาการออกมาไม่เหรอมันก็ยอมแล้ว
แต่มันมันก็ดีขึ้น
เออ
แต่ว่าไอ้ยุบยิบยุบยิบตามขาอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเบาลง
เออ
แล้วทีนี้เวลาไปทำงานไม่รู้ว่าที่บ้านมีอะไรหรือเปล่า
อยู่ที่บ้านเลยวะ
นั่นนะคะแล้วก็เซเลยทำไม่ค่อยได้
เมื่อก่อนพวกที่ทำงานอะไร
เป็นร้านทำผม
อืมทำไม่ได้นะ
ใช่แล้วตรงนี้ตรงนี้อาจารย์ตรงนี้ก็ยังเป็นเหมือน เหมือนตัวหนอน
ออกมาไหม
ไม่ออก แต่มันจะกัดกัดกัดเป็นบางครั้งแล้วก็ตรงนี้อาจารย์ตรงนี้จะเป็นตัวต่อ เข่าเนี่ยตัวต่อ
วายลงอีกแล้ว
อันนี้อันนี้ไลฟ์ยังไลฟ์แล้วใช่ไหม
หัวก็ยังมียุบยิบอยู่แต่เบาลง คือเบาขาเบาอะไรลง
แล้วมันก็ออกปากยอมแล้วมันคงจะเป็นเวรกรรมอ่ะเอาที่ก่อนแล้วกันดีไหม
เอาเอาหมดเลยค่ะ
หมดเลยไม่ได้เอาอย่างเดียวมึงเอาอะไร
เอาเอานี้ก่อน
เอาตัวก่อนนะโอเค
ใช่ค่ะ
เพราะมึงยังไม่โดนมีดเลยใช่ไหม
เดินแล้วคราวที่แล้วก็โดน
โดนมีดไปเลยนะเจ็บอยู่ใช่ไหม
ก็ ก็หายแล้วอ่ะ
มีตังค์เปล่า
นี่
มี ไม่เนื้อก็ย่า อ๋อ เสือ
โชคดีนะ ครับผมโชคดีโชคดี โชคดีโชคดี นั่งขัดสมาธิหนู โอ้ยทำไมกูยังไม่ถึงห้าสิบคิวสักทีวะเนี่ย
ร้อยเท่าไหร่ร้อยเอ็ด
กินอีก
ร้อยห้า
ผัวอยู่ไหนผัว แดกพริกบ้างยังวะมึงอะแดกแล้วมั้งกูดูทรงแล้ว
กดไหลย้อน
อ๋อเคยกินพริกไปยัง
ไม่ไม่กินค่ะอาจารย์
ไม่ใช่เคยเคยโดนพริกไปยัง
ยังอ่ะ
โอเคงวดนี้มันจะได้โดนพริกแล้ว
ไม่โดนค่ะมันแสบท้องยังไม่ได้กินข้าวด้วยค่ะ
เฮ้ยคราวที่แล้วมันก็ยอมกูแล้วนะไอ้ห่าเหลืออะไรวะเนี่ย
เอาให้ทำงานได้
ฮะ
เอาให้ทำงาน
ทำงานได้นะ ตัวอะไรวะ เห็บหรือหมัดวะเนี่ย
หือ
ไม่ใช่ หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะ ทำไมใกล้ อันนี้เออเราระยะทำการหน่อยไหม อิติปิโสภะคะวะยะมะราชานะสาวะโสนะวะนะสุขังโตนะ
สวัสดีทั้ง สี่ร้อยสิบห้าวิวนะครับ
กายะทันตาพัทธภูริโตเวสะภุสะพุทธังนังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติ ตีปีติสิกเลติกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลติกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันตินี่ออกไปนะมึงเฮียเหลือเฮียอะไรอีกนะวริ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 สักขะทาวุธัง มีอะไรเหลืออยู่สักขะทาวุธังกุบาริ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 กบาลราเทวดากบาลราเทวดากบาริกุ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 บาริสักขะทาวุธังกุบาริกุบาริกุบาริสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะกุบารยาบารยาบายาปักกุบารยกุบารยกปักกุบารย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 ปักอะไรกุบารออกไปมึงนะออกไปให้หมดนะกุบารยปักกุบารยปักกุบารยเคาะเบาๆนะผัวนะกุบารยกุบารยปัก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 กุบารยบายเวสะภุสะเวสะภุสะกุบารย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 ปักกุบารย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 กุบารยกุบารยสักขะทาวุธังกุบารยกุบารยสักขะทาวุธังกุบารยกุบารยออกไปมึงสักขะทาวุธังไปมึงจะอยู่ทำหอกอะไรสักขะทาวุธังก็มึงบอกกับกูแล้วมึงจะไปฮะสักขะทาวุธังกุบารยเจ็บหาอะไร สักขะทาวุธังกุบารยกุบารยสักขะทาวุธังมันจะเจ็บอะไรหัวมันนี่ใกล้ๆกุบารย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 มานั่งทางนี้กุบารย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 ยืนยืนกุบารยกุบารย เจ็บไหม เจ็บไหม โอเคนะ สักขะทาวุธัง จับมือดิเอามึงช่วยกันจับมือคนละข้างกุบารยกุบารยกุบารยเอามึงแผนกจับมาแผนกยึดเออเอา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  เอาเอาสักขะทาวุธัง
ไปออกไปซะ
บริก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 บริจับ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 ขาจับขาเอาขามาอีกสองคนเร็ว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 ผู้ชายเร็วบริกบริกบริวันนี้ให้หมดแล้วเอา เอามนตรีมาบริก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 บริ
ออกไป
เออเนี่ยเนี่ยมึงบริกบริกบริกไป ไป บริไปออกไปบริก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 บริไปผุดไปเกิดซะหรือไม่ก็ออกไป จะอยู่ทำไมกูบริกบริกปักจะได้ทำงานได้กูบริกบริเออเออโอ้ยโอ้ยมึงจะทองมึงจะอยู่กับเขาทำไมฮะ อีห่ามาหากูหลายครั้งเลยเนี่ย มึงอ่ะเนี่ยมึงเจอมึงยึดเล่มเนี้ยมึงต้องโดนมึงก็ทรมานเนี้ยแหละกูบริกูบริกูบริไปยัง ไปเปล่ายอมยังมึง ยอมเอา กูบริกูบริกูปะกูบริกูดับปักกูบริดับปักกูบริเทวดาบริกูบริจิงกูบริจิงกูบริกูบริจิดับกูบริจิกูบริจิกูบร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 ิดับปักกูบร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 ิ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 ไปยัง ยอมไม่ยอมมึงไอ้ห่ามึงเอาไว้มึงก็อยู่เงี้ย มึงนี่ชอบความเจ็บปวดชอบความ อย่าปล่อยดิ มันทำเบาๆนะพ่อก็รู้เลยใช่ไหมผัวรู้ใช่ไหม บริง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  โอ้ยหาร้อง บริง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 สักขะทาวุธัง เวสสะภุสะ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 เวสสะ นะ เวสสะภุสะ เวสสะภุสะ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  สะเวสสะภุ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 สะ เวสสะภุสะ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 กุบริงบริงเวสสะภุสะเวสสะภุสะเอาไงมึงออกปากมา มึงจะไปดีๆหรือมึงจะไปด้วยน้ำตา ยอมไม่ยอม ยอมไหมยอมแน่นะมึงมึงมาจากไหนวะใครใช้ใครใช้มึงมาเนี่ย ฮะมาจากไหน ว่ามาก่อนอยากจะรู้นักไอ้เหี้ยนานแท้ ฮะมาจากไหน มึงมาจากไหน มึงมาอยู่มานานยังเนี่ยฮะนานแล้วนะไม่มาแฝงแล้วนะไปแน่นะจะกลับไปอยู่ที่เดิมหรือจะไปเกิด เกิดแล้วอยู่ที่เดิม มึงบอกมาดิ จะเกิดแล้วอยู่ที่เดิม มึงจะเกิดหรือกลับไปอยู่กับหมอผี เอายังไงมึงต้องพูดออกปากมาให้ยอมจริงๆ เดี๋ยวยอมแบบไม่สมยอมแบบไม่เต็มใจอ่ะกูไม่ชอบอ่ะ ยังไง เกิดเปล่า เกิดนะเออเกิดแน่นะแน่นะมึงเออเอาปล่อยลุกขึ้นมานะเฮ้ย มาเออเออนะเอาความเจ็บปวดไปวันนั้นมาคอขึ้นมาหัว เอาทองมานี่ โอ้ มาเข้ามาใกล้ๆมึงไอ้วิญญาณผีร้ายไม่ หาอยู่มาหลายปีแล้วมึงนะ
โอ้
บุญนันใดนะที่กูได้เคยได้ทำมานะเมื่อครั้งนะ
โอ้
ที่กู เคยสร้างมาในอดีตและปัจจุบันนะ
โอ้
ขอส่งผลให้มึงแล้วกันนะหลุดพ้นจากพันธการนะจากพ่อมดหมอผีทุกอย่างนะเออนะ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรนะร่างนี้อีกเลยนะ ให้อภัยทุกอย่างนะเออตัดเวรตัดกรรมไปเกิดนะมึง อย่าหนีอย่าอะไรนะเดี๋ยวจะมียักษ์มารับมึงไปกับยักษ์ซะนะมึงนะ บริวารข้านะจงมารับนะดวงจิตดวงวิญญาณดวงนี้นะอยู่ในนางผู้หญิงคนนี้นะไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะไปตัดสินเวรตัดสินกรรมนะไปเลยไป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  เอาไปเลยใครเอาบูชาไปเลย หยิบได้เอาจริงๆไอ้เหี้ยของดีนะมึง ไหน
ไม่ทันเขาแล้ว สุภาษิตไทยเดี๋ยวนี้ไม่ได้
มึงรู้เปล่าว่าจิตจิตขนาดไหนที่ลงไปในนี้เราฟาดลงพื้นน่ะ เราเรียกเราเรียกมาได้นะมึงรู้เปล่าไอ้เหี้ยของดีเลยนะ กินได้เลย ของดีเลยมึง
อาจารย์สักกันไว้ไหมต้องกันไหม
อะไรนะ
ต้องสักกันไหม
สัก
สัก สักกัน ต้องสัก
สักขวัญ
สักสักสักกลาง
กัน
กันเผื่อ
มึง
สักกลางกระหม่อม
ไปบ้านกลางหมอกต้องสัก
สักอะไรวะกูงงวะ
ต้อง
ก็เอา
อาจารย์อื่นเขาสักกลางกระหม่อมมาให้ใช่ไหม
แต่ไม่ไม่ไม่
อ่ะ
ไม่
ไม่เคยจะให้อาจารย์สัก
แบบกันกันไม่ให้เข้ามาอีก
เปิดผ้าพี่เปิดผ้าคุย เปิดผ้า
เปิดผ้าเลยมันไม่รู้เรื่อง
เปิดแมสออกอ่ะ
ให้ให้อาจารย์ลงกระหม่อมให้หน่อย
คือกันลงลงกันไว้อย่างนี้ได้ไหม
กันเผื่อ
ลงกัน
กันเข้า
กันไม่ให้เข้า
มึงจะให้กูเก่งทุกอย่างเลยเหรอที่ให้กูสักไอ้ชิบหายนี่แม่งสำนักกูนี่ครบวงจรเลยนะ
ครับ
นะเหล้า
ได้มา
กับแก้มทุกอย่างไอ้เหี้ย
แต่ให้ออกได้แต่ไม่ให้เข้ามาอีกอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูปิดกรรมไม่ได้มึงเข้าใจไหม
ฮะ
พอแล้ว
มึงจำไว้นะมึงต่อให้มึงสักจากอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เก่งที่สุดนะถ้ากรรมไม่หมดแม่งยังไงก็เข้าได้ มึงเข้าใจยังกูอะแค่บรรเทากรรมให้มึงแต่วันใดวันหนึ่งกรรมมึงหมดเนี่ยมันไม่เข้ามึงหรอกเข้าใจยังนะ อย่าซีเรียสนะเอามาเอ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 านี่กูปิดนี้ให้ก่อนแล้วกันอะเอาน้ำเอาน้ำใส่มานี่เอาน้ำอยู่ไหนนี่นี่เทเทใส่น้ำมาหัว อาบน้ำมนต์อะไรต่างๆให้มันดีวันที่หกถ้ามาก็มาได้ก็มาเลยนะมาเข้าพิธีรู้ป่ะอยากมาเปล่า หรือว่าไม่มาไม่ได้อีกนะไม่เป็นไร
ดูก่อนนะคะ
ดูก่อนแล้วกันนะอยากให้มาเฉยๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ ทำใจให้เข้มแข็งไว้เข้าใจป่ะ รู้ป่ะฮะ ถ้าอาบน้ำมนต์ไปเอาถังมาโอเคนะเอาไปเชิญ เออเอา
เดี๋ยวต่อไปครับ
อาบน้ำมนต์นะ
เอาแล้วแต่เรากูไม่บังคับ
ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ไม่เป็นไร
ถ้างั้นกลับเลย
โชคดีนะเออนะเออไปนะไปกรรมใกล้หมดแล้วแหละนะไม่นาน
อุ้ยโทษค่ะ